สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็มาทำงานอีกแล้วนะครับวันนี้ ช่วงนี้ก็ พายุเข้านะครับช่วงนี้พายุเข้า งานก็จะ มีเข้ามาบ้างนะครับ วันนี้ก็มาไถที่ครับ ตรงนี้เป็นที่จริงเป็นต้นไม้นะครับเป็นต้นต้นมะม่วง เขามาตัดนะครับตัดเสร็จแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของแปลงหรือเปล่านะครับ ตัดเสร็จแล้วก็กิ่งก็ ไม่ได้เอาไปกองไว้ให้ดีนะ นี่ก็ใช้ ใช้หาง ดันเอานะครับ โอเคก็เหลือบางส่วนก็ต้อง เคลียร์พื้นที่ครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะไถ โอเคครับ ตรงนี้ก็เคลียร์ประมาณนี้นะครับ ก็สภาพแปลงตรงนี้ แปลงก็จะเอียงนะครับ เอียงนิดๆ ก่อนหน้านี้ก็ ปลูกข้าวโพด ไม่แน่ใจว่า น่าจะไม่ค่อยดีครับนักข้าวโพด ไม่เห็นต้นข้าวโพดเลยนะครับ มีนี่มีครับแต่ว่า ไม่ค่อยงาม แล้วก็แปลง โอ้ วัชพืช มีน้ำนะครับไม้ราบ เต็มเลยนะครับตรงนี้ ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาก็ เดินลำบากเลยนะครับ นี่ตรงนี้ สีน้ำตาลน้ำตาลนี่เป็นไม้ราบหมดเลยนะครับ แล้วก็แปลงนี้ก็ไถเข้าดีนะครับเป็นดินทราย ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกเมื่อคืนนะครับ นี่ครับ ไถสนุกกันเลย แหล่งนี้ก็ถือว่า หญ้าไม่ค่อยรกนะครับ นี่ครับ ไถเสร็จก็จะดูโล่งสวยนะครับ หญ้าก็ ไม่สูงมาก ไม่หนานะครับ หญ้าไม่หนา แล้วก็หญ้า ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ หญ้าไม่เหนียว ไถเข้าดี ปีนี้ ปีนี้ก็จะปลูกมันนะครับ นี่ก็ไถที่เสร็จก็ ต้องยกแปลงมันต่อนะครับแต่ว่า วันนี้น่าจะไม่ทันนะครับ ก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้ นกครับ นกกระแตแต้แวด ไม่รู้ว่ามีไข่หรือว่ามีลูกแถวนี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ไถที่เสร็จก็จะต้องกลับเลยนะครับ ไม่ได้เอา ฐานยกร่องมันมาด้วยนะครับ ก็ต้องกลับไปที่บ้านเลย นี่ครับพื้นที่ก็จะเอียงรถก็จะเป๋นิดหนึ่งครับ รถก็จะเป๋ๆหน่อยนะครับ ดีนะครับที่ไถเข้าดีนะครับ ถ้าไถเข้าไม่ดีนี่ เอียงๆแบบนี้ก็ดูไม่ค่อยได้นะครับ โอเคครับพามาชมจุดนี้ครับจุดนี้ เป็นกลาง ตรงกลางของแปลงก็จะมี ร่องน้ำนะครับตรงนี้ ร่องน้ำน้ำน่าจะมาจาก ถนนนะครับแล้วก็ ไหลลงมาตรงนี้ ทุกปีนะครับ อันนี้ไถกลบ ไถกลบก็เอาไม่อยู่นะครับ เจ้าของแปลงมาปลูก ต้นกล้วย เอาไว้ดักน้ำกั้นน้ำนะครับกั้น ร่องน้ำก็ ไม่อยู่นะครับอย่างที่เห็น เป็นร่องทุกปีครับตรงนี้ นี่ แต่ว่าไม่ไม่ใหญ่มากไม่ลึกมากนะครับ แล้วก็ด้านล่างขอบแปลงก็ จะไถไม่ได้นะครับบางส่วน โอเค มาแล้วครับ ขึ้นมาอีกรอบแล้วนะครับตอนนี้ ใช้ ไฮหนึ่งนะครับในการไถขึ้น ถ้าไถลงก็เมื่อกี้เห็นใช้ ไฮสองอยู่นะครับ ไถลงก็ใช้ไฮสองพอได้แต่ว่าไถขึ้น ใช้ไฮสองไม่ไหวนะครับขึ้น ไม่ไหวแรงหมด นี่ครับจุดนี้ก็เป็นร่องน้ำครับ ร่องเบา นิดหนึ่งครับ ไปแล้วครับ โอ้เป๋เป๋ ที่เอียงนะครับ นี่ครับร่อง ก็พอไถได้อยู่ครับ ไม่ลึก แต่ว่า จุดนี้ไม่ลึกนะครับแต่ว่าจุดนี้ก็จะลึกกว่า เฮ้ยกระต่าย <laughs> มีกระต่ายด้วยนะครับ ไปแล้วครับโอ้โห โชเฟอร์ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเมื่อกี้โชเฟอร์บอก ตะโกนบอกมานะครับ กระต่ายป่าครับ มาดูร่องกันต่อครับ นี่ตรงนี้ไม่ลึกมากแต่ว่าด้านล่างตรงนี้นะครับ ต้องรอดูอีกทีว่า โชเฟอร์ของเราจะเอายังไง ว่าจะไถรวดได้หรือไม่นะครับ โอเค เอาละครับ น่าจะมีปัญหา ดูหรอเนาะ ทำน้ำมาบ้าหรอ หนูบัวแล้วเหรอ เฮียละ ฝาถังน้ำมันหาย <laughs> เฮ้ยหนูเปล่าเลยเหรอทุกคน
ได้เลยแกจี
โอเค คงต้องได้กลับไปหานะครับ แถวแถวปั๊มน้ำมัน น่าจะตกแถวนั้นนะครับ <laughs> ไถมา เกือบ สองชั่วโมงแล้วนะครับ มีลืมบ้างครับปกติ โอเคตอนนี้ก็กำลังไถ ขอบขอบแปลงนะครับขอบแปลงตรงนี้ก็จะไถได้ถึงประมาณนี้นะครับด้านล่างก็เป็น ห้วย ลำห้วย ลงไปไม่ได้ครับแล้วก็ไถถึงตรงนี้ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้ มีร่องน้ำด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะกลับ ไปหาก่อนนะครับโอเค โอเคครับก็ตามกลับมาได้แค่ฝานะครับ ตะแกรงหายนะครับ ตะแกรง กรองน้ำมันนะครับกรองฝุ่นกรองอะไรเนี่ยนะครับ หาไม่เจอแล้วนะครับหาสองสามรอบ ไม่เจอไถตอนนี้ก็ไถที่เรียบร้อยกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้น้องชายก็
มาหลอกแล้วฝาโลกแกเนี่ย
น้องชายก็กลับมาหา ระหว่างทางไม่เจอนะครับ เมื่อกี้ผมเจอใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ